สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่แหมนนะคะ ตัวนี้เป็นกิ่งตอนชำถุงค่ะ ไผ่ลำใหญ่ไผ่ใช้ลำค่ะ ตัวนี้ทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ หน่อทานได้ค่ะ เป็นไผ่จากฝั่งเพื่อนบ้านนะคะนำมาปลูกอยู่ที่ภาคอีสานของเรา สังเกตการเจริญเติบโตถือว่าเติบโตได้ดีค่ะ ในพื้นที่ของทางสวนที่เป็นดินทรายนะคะ ในช่วงที่แล้งก็แห้งแล้งพอสมควร แต่สำหรับพื้นที่ที่เป็นดินดินดำนะคะ ดินที่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ การปลูกไผ่ตัวนี้ก็จะทำให้เจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้แทงหน่อออกมาใหม่ทุกถุงเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ทางสวนจะตัดยอดของเขานะคะ ยอดของกิ่งที่แทงออกมาใหม่ เพื่อให้ง่ายต่อการจัดส่งค่ะ เวลาแพ็คใส่กล่องนะคะ ก็จะลดการเสียหายของต้นพันธุ์ได้ดีพอสมควรเลยค่ะ ดูรากของเขานะคะ รากทะลุถุงออกมาเลย อันนี้ก็รากของเขานะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่แหมนไปปลูกนะคะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ